สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ต้มยั่งกุ้งTV ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูข่าวล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับรายชื่อเศรษฐีของไทย 20 รายชื่อนะครับ ที่ร่ำรวยที่สุดในตอนนี้ ซึ่งทางนายกรัฐมนตรีหรือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ จะเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงมหาเศรษฐีไทย 20 คนเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อรับฟังความคิดเห็นและขอความร่วมมือในการแก้ปัญหาโรคระบาดหรือเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้เราไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ 20 อันดับมหาเศรษฐีไทยที่อาจจะอยู่ในกลุ่มที่นายกรัฐมนตรีจะส่งจดหมายเปิดผนึกถึงนะครับ Forbes Thailand นะครับเคยจัดอันดับมหาเศรษฐีไทยในปีพ.ศ. 2563 นะครับ ตามจำนวนทรัพย์สินที่ถือครอง เราไปดูคนแรกกันเลยนะครับเพื่อนๆ คนที่ 1 พี่น้องตระกูลเจียรวนนท์แห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์ มีมูลค่าทรัพย์สิน 2.73 หมื่นล้านเหรียญหรือ 8.92 แสนล้านบาท คนที่ 2 เฉลิมอยู่วิทยา แห่งบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดนะครับ มีมูลค่าทรัพย์สิน 2.02 หมื่นล้านเหรียญหรือ 6.6 แสนล้านบาท คนที่ 3 เจริญสิริวัฒนภักดี ในเครือไทยเบเวอเรจนะครับ มีมูลค่าทรัพย์สิน 1.05 หมื่นล้านเหรียญหรือ 3.43 แสนล้านบาท คนที่ 4 ตระกูลจิราธิวัฒน์เจ้าของอาณาจักรกลุ่มเซ็นทรัลมีมูลค่าทรัพย์สิน 9.5 พันล้านเหรียญหรือ 3.1 แสนล้านบาท คนที่ 5 สารัตน์รัตนวดี แห่งบมจ.เก้า Energy Development มีมูลค่าทรัพย์สิน 6.8 พันล้านเหรียญหรือ 2.22 แสนล้านบาท คนที่ 6 อัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา แห่งบริษัท King Power จำกัด มีมูลค่าทรัพย์สิน 3.8 พันล้านเหรียญหรือ 1.24 แสนล้านบาท คนที่ 7 ประจักษ์ตั้งคารวคุณ บริษัท TOA Paint ประเทศไทยจำกัด มีมูลค่าทรัพย์สิน 3.1 พันล้านเหรียญหรือ 1.01 แสนล้านบาท คนที่ 8 ตระกูลโอสถานุเคราะห์ บมจ.โอสถสภา มีมูลค่าทรัพย์สิน 3,000 ล้านเหรียญหรือ 9.8 หมื่นล้านบาท คนที่ 9 วานิชชัยวัน บมจ.ไทยประกันชีวิต มีมูลค่าทรัพย์สิน 2.8 พันล้านเหรียญหรือ 9.15 หมื่นล้านบาท คนที่ 10 ชูชาติเพชรอำไพและดาวนภาเพชรอำไพ บมจ.เมืองไทยแคปิตอล มีมูลค่าทรัพย์สิน 2.65 พันล้านเหรียญหรือ 8.66 หมื่นล้านบาท คนที่ 11 ประเสริฐ ปราสาททองโอสถ บมจ.กรุงเทพดุสิตเวชการ มูลค่าทรัพย์สิน 2.6 พันล้านเหรียญหรือ 8.49 หมื่นล้านบาท คนที่ 12 ฮาลาดลิง บี กิมกรุ๊ป มีมูลค่าทรัพย์สิน 2.3 พันล้านเหรียญหรือ 7.51 หมื่นล้านบาท คนที่ 13 กฤษ รัตนรักษ์ บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุนะครับ มีมูลค่าทรัพย์สิน 2.25 พันล้านเหรียญหรือ 7.35 หมื่นล้านบาท คนที่ 14 คีรี กาญจนพาส BTS Group มีมูลค่าทรัพย์สิน 1.9 พันล้านเหรียญหรือ 6.2 หมื่นล้านบาท คนที่ 15 สันติ ภิรมย์ภักดี บมจ.บุญรอดเบเวอรี่จำกัดนะครับ มีมูลค่าทรัพย์สิน 1.86 พันล้านเหรียญหรือ 6.07 หมื่นล้านบาท คนที่ 16 ดร.ทักษิณ ชินวัตร SC Asset มีมูลค่าทรัพย์สิน 1.8 พันล้านเหรียญหรือ 6.04 หมื่นล้านบาท คนที่ 17 วิชัย ทองแตง บมจ.กรุงเทพดุสิตเวชการ มีมูลค่าทรัพย์สิน 1.8 พันล้านเหรียญหรือ 5.88 หมื่นล้านบาท คนที่ 18 สมโภช อาหุเนย บมจ.พลังงานบริสุทธิ์ มีมูลค่าทรัพย์สิน 1.75 พันล้านเหรียญหรือ 5.72 หมื่นล้านบาท คนที่ 19 ฤทธิ์ ธีรโกเมน บมจ. MK Restaurant Group มีมูลค่าทรัพย์สิน 1.65 พันล้านเหรียญหรือ 5.39 หมื่นล้านบาท และคนที่ 20 นะครับเพื่อนๆ สุภลักษณ์ อัมพุทธ เดอะมอลล์กรุ๊ป มีมูลค่าทรัพย์สิน 1.6 พันล้านเหรียญหรือ 5.23 หมื่นล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้รู้แล้วนะครับว่า 20 อันดับมหาเศรษฐีของไทยมีใครบ้างนะครับ เพราะทุกท่านล้วนมีอิทธิพลอย่างมากต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ และถูกจัดอยู่ในกลุ่มบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับเพื่อนๆ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องเรานะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ